นายพงศ์พรหมยามรัตน์รองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าผมละเบื่อการเมืองตาบอดคลำช้างพูดไปเรื่อยเถียงกันอยู่ได้เหลือเกินแล้วครับเอาตรงๆเบื่อนักการเมืองไทยฝากคุณอุ๊งอิ๊งและคุณสุชาตินะครับถ้าอยากให้ประเทศไทยดีขึ้นจริงๆอย่ามัวแต่ตดซ้ายทีขวาทีมาชูการปฏิรูประบบราชการอย่างเด็ดขาดเป็นตัวแรกเลยดีกว่าครับเพราะนี่คือเชื้อมะเร็งที่ลามไปทั่วตั้งบทลงโทษรุนแรงต่อการคอร์รัปชันทั้งข้าราชการและนักการเมืองโดยตั้งองค์กรกลางที่มีอำนาจพิเศษหยุดระบบโควต้านักการเมืองที่จะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆเพราะ 90% ของนักการเมืองตามระบบโควต้าไม่มีความรู้อะไรในกระทรวงที่ตัวเองบริหารเลยแถมส่วนใหญ่เอาพรรคพวกไปหางบดังนั้นจึงต้องตั้งระบบใหม่ให้พรรคต่างๆเสนอมาเลยเก่งงานกระทรวงอะไรให้ส่งคุณสมบัติมาไม่ใช่จะมาเอากระทรวงอะไรก็ได้ตามงบเยอะปาหี่ไปวันๆเห็นด้วยไหมครับจัดการ3เรื่องเพื่อจะเป็นเรื่องสำคัญปฏิรูปการศึกษาไทยค่าแรงมันไม่ได้ลอยมาเองครับอยากเพิ่มค่าแรงก็ต้องช่วยให้ประชาชนเก่งทำโดยลดขนาดกระทรวงศึกษาซะอย่าพยายามแก้กระทรวงป่วยๆนั่นและเอางบ 20% จากกระทรวงศึกษาทุกปีมาทำองค์กรเพื่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ข้อ 2 ปฏิรูปเกษตรทำเหมือนกระทรวงศึกษาแหละคือตั้งองค์กรใหม่เพื่อปั้นผู้ประกอบการเกษตรรายย่อยโดยเอางบกระทรวงเกษตรมา 20% ต่อปีหยุดพึ่งกระทรวงเกษตรที่บริหารโดยนักการเมืองได้แล้วแบบนี้เกษตรกรชาวนาจะร่ำรวยได้เป็นครั้งแรกทำกระทรวงนวัตกรรมแห่งชาติเน้นการสร้าง Data ในอุตสาหกรรมที่เราถนัดเช่นท่องเที่ยว Medical Biotech Architect ผู้ประกอบการทั่วประเทศนี่สิจะได้มีมูลค่าเพิ่มเปลี่ยนวิธีการทำงานรัฐจากเอาไว้อุ้มนายทุนเป็นพัฒนาประชาชนและผู้ประกอบการให้ร่ำรวยแทนเริ่มง่ายๆที่ตัวผู้คุณก่อนครับกระจายอำนาจให้หัวเมืองต่างจังหวัดเลือกตั้งผู้ว่าได้เองโดยมีองค์กรภาคประชาชนเป็นคนตรวจสอบภาคเหนือให้เชียงใหม่เชียงรายอีสานให้ขอนแก่นอุดรธานีอุบลราชธานีนครราชสีมาภาคตะวันออกให้ระยองชลบุรีภาคตะวันตกให้กาญจนบุรีภาคใต้ให้นครศรีธรรมราชสงขลาภูเก็ตสุดท้ายปราบมาเฟียปราบยาเสพติดปราบอาชญากรรมปราบความไร้ระเบียบของบ้านเมืองจริงๆจังๆครับเอาตามนี้กล้าไหมครับนักการเมือง